ผิวสวยสะกดทุกสายตาด้วยครีมบำรุงสูตรพิเศษ เนื้อบางเบาไม่เหนอะหนะมนตรา Complete Aging Cream ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัย Phyto Cell Tech เพื่อบำรุงผิวให้นุ่มเด้งชุ่มชื้น ดูอ่อนเยาว์อัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า 10 ชนิด ฟื้นฟูผิวได้แบบตรงจุด เช่น สเต็มเซลล์ของพืชที่หายากจากเทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์ ด้วยนวัตกรรม Phyto Cell Tech ที่ฟื้นฟูผิวได้แบบตรงจุด ผิวจะกลับมาอ่อนเยาว์ห่างไกลริ้วรอยล่องลึก กระชับเรียบเนียนขึ้น หลังจากที่มีการใช้ Phyto Cell Tech นูนาแท็ก 4 สัปดาห์ สร้างเซลล์ผิวใหม่ของสเต็มเซลล์ผิวในชั้น dermis Phyto Cell Tech Malus Domestica สเต็มเซลล์จากแอปเปิลสายพันธุ์สวิตเซอร์แลนด์ เป็นสเต็มเซลล์จากพืชตัวแรกที่ได้นำมาใช้ ด้วยนวัตกรรม Phyto Cell Tech จะเข้าบำรุงผิวได้อย่างรวดเร็วและตรงจุด แม้แต่สเต็มเซลล์ที่แก่ชรา ก็สามารถสร้างเซลล์ผิวชั้น epidermis หรือชั้นหนังกำพร้าให้สมบูรณ์ได้ สเต็มเซลล์ผิวเราก็จะมีอายุที่ยืนยาวขึ้น กระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินในชั้นผิว ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยหลังจากใช้แล้ว 28 วัน ยังปกป้องสเต็มเซลล์ผิวเราที่ถูกทำลายจากมลภาวะเป็นพิษด้วย ช่วยชะลอกระบวนการชราของผิวหนัง ริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาลดลง โกลเด้นซีเป็นนวัตกรรมที่พรีเมียมมากของวิตามินซี ระหว่างนาโนวิตามินซี ทองคำกลูตาไทโอน ผิวเราจะดูกระจ่างใส สีผิวสม่ำเสมอขึ้นภายใน 28 วัน ยังมีไฮยาคอมเพล็กซ์อีก เป็นนาโนไฮยาลูรอนิกแอซิด ซึ่งโมเลกุลเล็กมากระดับนาโนเลย เขาจะซึมลงผิวชั้นหนังกำพร้าได้ เก็บความชุ่มชื้นทั้งภายในและภายนอกของผิว นานกว่าไฮยาทั่วไปถึง 2 เท่า และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล็อกความชุ่มชื้นของผิวด้วยโซเดียมไฮยาลูโรเนต ลดความแห้งกร้านของผิวที่เกิดจากการขาดการบำรุง ยังมีเลสโนแล้วก็กิกกะไว้ที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวเราสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ลดการระคายเคืองผิวร่วมกับอัลลันโทอิน ซึ่งช่วยปลอบประโลมผิว สารสกัดจากส้มแมนดาริน เขาจะช่วยปรับช่องว่างระหว่างเซลล์ผิวให้เล็กลง ผิวเราจะเรียบเนียนกระจ่างใสฉ่ำวาวจากภายในของเซลล์ผิว เมลวอยเขาจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำ มาเจสเต็มปกป้องผิวจากมลภาวะ UV จากแสงแดด รวมไปถึงแสงสีฟ้าด้วย ลดการอักเสบของเซลล์ผิว ยกกระชับผิวหน้าและลำคอ ยังมีบีเทน Organic Argan Oil ต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวฟื้นฟูเซลล์ผิว ลดความแห้งกร้าน ลดริ้วรอย ผิวสวยดั่งต้องมนต์สะกดด้วยมนตรา Complete Aging Cream